บทที่159ลางสังหรณ์ไม่ดีของฮัวอี่เฮ่า5 นาทีผ่านไปในชั่วพริบตาและเกมเริ่มต้นด้วยเสียงอรุณสวัสดิ์ ห้องโถงสีทองทั้งหมดก็เงียบลงและวิศวกรวิญญาณทุกคนก็เริ่มยุ่งทันที เหอใช้โถเหลือบมองฮัวอี่เฮ่าที่อยู่ข้างๆเขาอี่เฮ่าถ้าคุณสร้างขวดนมระดับ 4 คุณสามารถได้รับการยกเว้นจากการทดสอบรอบถัดไปเราต้องการมันไหม ฮัวอี่เฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าดำเนินการตามแผนที่วางไว้อย่าทำตัวเด่นจนเกินไป เฉินอันคนงี่เง่าคนนี้ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนแล้ว การรักษาโปรไฟล์ให้ต่ำเท่านั้นที่เราจะทำเงินได้มากมาย เราจะเดิมพันได้อย่างไรถ้าเราดึงดูดความสนใจมากเกินไป ครั้งนี้ฮัวอี่เฮ่าไม่ได้ปล่อยกรงเล็บของเขาแต่เพียงหยิบชิ้นส่วนโลหะที่เหมาะสมด้วยมือขวา และเริ่มใช้เครื่องมือปั้นเสริมบนโต๊ะการผลิตเพื่อสร้างเปลือกขวดนม การเคลื่อนไหวของเขาไม่เร็วแต่แม่นยำ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญคุณจะไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ มันเกือบจะเหมือนกับที่เหอไฉโถทั้งสองยังคงรักษาความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในการผลิต สำหรับไกด์วิญญาณคนอื่นๆเปลือกนั้นมีไว้เพื่อการปกป้องและการตกแต่งมากกว่า แต่ขวดนมนั้นแตกต่างออกไป ทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตขวดนมจะต้องเน้นไปที่การหลีกเลี่ยงการสูญเสียพลังวิญญาณ ดังนั้นข้อกำหนดสำหรับเปลือกจึงเข้มงวดมากการปิดผนึกจะต้องดีเยี่ยม และชิ้นส่วนส่วนใหญ่จะต้องประกอบเป็นชิ้นเดียว ตารางการผลิตมาตรฐานที่พันธมิตรซีสุยมอบให้นั้นค่อนข้างดี มีอุปกรณ์ปั๊มนำทางและสามารถประทับตราและขึ้นรูปได้โดยตรง ซึ่งช่วยลดปัญหาในกระบวนการทำขวดนมได้มาก ในไม่ช้าเปลือกหอยที่ทำจากทองแดงเวทมนต์ ซึ่งเป็นสิ่งพิเศษของจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ปรากฏขึ้นบนเวทีการแข่งขันต่อหน้าฮัวอี่เฮ่า เมื่อมองดูผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตวิญญาณที่ยุ่งวุ่นวายรอบตัวเขา ฮัวอี่เฮ่าค่อยๆเลือกชิ้นส่วนของเงินเทียนหลิงจากโลหะหายาก3ชนิด ซึ่งเป็นโลหะมีค่าและมีค่าที่สุดในบรรดาโลหะหายากทั้ง3ชนิด วางไว้ตรงหน้าตัวเองใช้เครื่องมือตัดวิญญาณเพื่อตัดบล็อกสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่มีขนาดใกล้เคียงกันจำนวน4บล็อกแต่ละบล็อกมีน้ำหนักประมาณ200 กรัม แล้ววางไว้ตรงหน้าคุณ เหตุผลที่ขวดนมมีความซับซ้อนและทำยากก็คือนอกจากข้อกำหนดด้านเปลือกนอกแล้ว ข้อกำหนดภายในยังแม่นยำมากอีกด้วยอย่างแรกคือมันต้องใช้วงกลมเวทมนต์หลัก2วง หนึ่งคืออาเรหลักที่รวบรวมพลังงานและอีกส่วนหนึ่งคือวงเวทหลักในการจัดเก็บข้อมูล เมื่อปรมาจารย์วิญญาณฉีดพลังวิญญาณ ขั้นแรกเขาจะแนะนำพลังวิญญาณผ่านวงเวทหลัก จากนั้นจึงเก็บไว้ในวงเวทหลักที่กักเก็บสุญญากาศอย่างยิ่ง เมื่อนั้นการผลิตที่สำคัญที่สุดจึงจะเสร็จสมบูรณ์ได้จากนั้นวงเวทหลักทั้งสองจะต้องมีโครงสร้าง และเชื่อมต่อกันโดยไม่มีการเบี่ยงเบนใดๆในระหว่างกระบวนการ มิฉะนั้นหากเกิดปัญหาขวดก็มีแนวโน้มจะกลายเป็นระเบิดที่จะระเบิดทันทีหลังจากถูกชาร์จ ในเวลานี้ฮัวอี่เฮ่าได้ตัดเงินออกไป4ชิ้นซึ่งโดยธรรมชาติแล้วจะมีประโยชน์ในตัวเอง แทนที่จะใช้กรงเล็บแห่งความหวาดกลัวทองคำเข้มฮัวอี่เฮ่าหยิบมีดแกะสลักมาตรฐานบนโต๊ะ และซ่อมชิ้นส่วนของเงินเทียนหลิงในช่องบนโต๊ะผลิตเขามีเพียงมือเดียว ดังนั้นจึงไม่สะดวกเล็กน้อยที่จะนำทางวิญญาณในขณะที่ซ่อนความแข็งแกร่งของเขา ไม่มีใครเห็นว่าดวงตาของฮัวอี่เฮ่าสว่างขึ้นโดยก้มหัวลง และโครงสร้างทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ในพลังทางจิตวิญญาณของเขา ดวงตาปีศาจสีม่วงได้เข้าสู่ระดับสูงสุดแล้ว และเขาสามารถนำเสนอสิ่งที่ละเอียดอ่อนบางอย่างในโลกวิญญาณของเขาได้อย่างสมบูรณ์ผ่านพลังจิต ในแง่ของระดับการผลิตของคู่มือวิญญาณฮัวอี่เฮ่านั้นได้กว่าเหอไฉโถเล็กน้อย หนึ่งเป็นเพราะเหอไฉโถมีระดับการฝึกฝนที่สูงกว่า และอีกอย่างคือเหอไฉโถไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการนำทางวิญญาณมากไปกว่าฮัวอี่เฮ่า อย่างไรก็ตามนี่อยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าฮัวอี่เฮ่าไม่ได้ใช้ดวงตาวิญญาณ เมื่อฟานอยู่ยอมรับฮัวอี่เฮ่าเป็นลูกศิษย์ของเขาเป็นครั้งแรก เขารู้อยู่แล้วว่าจิตวิญญาณการต่อสู้เช่นหลิงโหมนั้นไม่มีใครเทียบได้กับปรมาจารย์วิญญาณ สิ่งนี้เป็นจริงไม่ว่าคุณจะสร้างกายวิญญาณหรือใช้กายวิญญาณก็ตาม หลังจากฝึกฝนที่หอหมิงเต๋อมานานกว่า2 ปีฮัวอี่เฮ่าได้บูรณาการการผลิตดวงตาแห่งจิตวิญญาณ และผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ พื้นผิวของเงินเทียนหลิงนั้นดีและที่สำคัญกว่านั้นแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่ง แต่พื้นผิวก็มีความสม่ำเสมอมากไม่เหมือนโลหะบางชนิดที่มีพื้นผิวเบี่ยงเบนเล็กน้อยในตำแหน่งที่ต่างกัน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเงินเทียนหลิงจึงเป็นตัวเลือกแรกในการสร้างแกนนำวิญญาณระดับกลางถึงต่ำ ฉันลังเลที่จะใช้เงินเทียนหลิงในการสร้างวงเวทหลักขอปืนใหญ่ ฮัวอีเฮ่าถอนหายใจอย่างลับๆในใจและมีดแกะสลักในมือของเขาก็เริ่มขยับ แม้ว่าเขาจะมีเพียงมือขวาแต่มือของเขาก็มั่นคงมากนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของเขาจับส่วนตรงกลาง ของมีดแกะสลักไปข้างหน้าเล็กน้อย และนิ้วกลางของเขาก็กดข้อต่อแรกของมีดแกะสลักในแนวนอนใต้มีดแกะสลักจนสุด แก้ไขมันระหว่าง3นิ้วของเขาใบสีขาวเงินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ปลายมีดแกะสลักจะแหลมและเรียวมีดแกะสลักส่วนใหญ่จะมีรูปร่างเช่นนี้ วิศวกรวิญญาณเรียกสิ่งนี้ว่ามาตรฐาน ใบมีดมีรอยขีดข่วนเบาๆพลังวิญญาณถูกฉีดเข้าไปในปากของมีดแกะสลัก ชั้นของแสงสีขาวจางๆก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิว มุมหนึ่งของเงินเทียนหลิงถูกตัดเบาๆปากของมีดแกะสลักหันลง และยังมีรอยโค้งอันชาญฉลาดเหลืออยู่ นิ้วทั้งสามของฮัวอี่เฮ่าสั่นเล็กน้อยมีดแกะสลักเหมือนกับงูพิษพ่นข้อความด้วยความฉลาด มันบินขึ้นและลงไปรอบๆชิ้นส่วนโลหะเล็กๆของเงินเทียนหลิงกระจายไปทั่วสถานที่ผลิตของฮัวอี่เฮ่า รวดเร็วแม่นยำ และมีเสถียรภาพฮัวอี่เฮ่าซึ่งดูเหมือนการเคลื่อนไหวของเขาไม่แตกต่างจากคนอื่นๆได้เชี่ยวชาญแก่นแท้ของปรมาจารย์วิญญาณ ถ้าวิศวกรวิญญาณระดับสูงเห็นงานของเขาที่นี่เขาจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอน วิธีการของเหอชัยโถในการสร้างวงเวทหลักนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากฮัวอี่เฮ่ามีดแกะสลัก ในมือของฮัวอี่เฮ่าเป็นเหมือนเมฆและน้ำไหลแทบจะไม่หยุดเลย แต่มีดแกะสลักในมือของเขาต้องหยุดทุกครั้งที่เขากรีด ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาในการคิดและตัดสิน แต่หากสังเกตให้ดีจะพบว่าเวลาที่เขาหยุดทุกครั้งจะเท่ากันทุกประการ และเป็นเพียงช่วงเวลานั้นเท่านั้น จังหวะที่ต่อเนื่องนั้นสนุกสนานยิ่งกว่าการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลของฮัวอี่เฮ่า นี่เป็นจังหวะการจารึกที่มีเพียงปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงเท่านั้นที่สามารถเชี่ยวชาญได้ ปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงทุกคนมีจังหวะของตัวเองเมื่อทำการแนะนำวิญญาณ อย่าประมาทช่วงเวลาแห่งการหยุดชั่วคราวนั้น เหอชัยโถไม่มีดวงตาที่มีพรสวรรค์ของฮัวอี่เฮ่าในการตัดสินที่แม่นยำที่สุด เมื่อทำการชี้นำวิญญาณการตัดสินทั้งหมดของเขาจำเป็นต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ วิสัยทัศน์และการควบคุมโดยรวมของเขาเอง ช่วงเวลาแห่งการหยุดชั่วคราวนั้นเป็นเวลาสำหรับเขาที่จะคิด และเมื่อเขาเข้าสู่จังหวะของตัวเองพลังจิตพลังวิญญาณ และความสนใจของเขาจะเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ ความซับซ้อนของขวดนมระดับที่3นั้นเป็นเอกลักษณ์ของไกวิญญาณระดับที่3โดยที่เหอไฉโถพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับจังหวะ รูปแบบแกนกลางทั้งสองจึงเสร็จสมบูรณ์ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจังหวะไม่สามารถพังทลายได้ และไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้หากความเร็วในการผลิตเร็วเกินไป เราสามารถชะลอการผลิตการประกอบและการเชื่อมต่อในภายหลังได้อย่างช้าๆเท่านั้น ในทางกลับกันฮัวอี่เฮ่ายังคงแกะสลักต่อไปแต่เงินเทียนหลิงที่เขาสลักไว้นั้นมาถึงชิ้นที่3แล้ว ฮัวอี่เฮ่าจริงจังกับมันมากมีดแกะสลักในมือของเขาบินขึ้นลง แต่เขาพิถีพิถันมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากวิธีทั่วไปที่เขาเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกในวันนั้น เดิมทีเขาต้องการสร้างอำนาจของเขาในวันนั้น เพื่อดึงดูดผู้คนที่เขาต้องการดึงดูดเพื่อจุดประสงค์ในการทดสอบ ในฐานะผู้นำทางวิญญาณ ฟานยูบอกเขาเมื่อตอนที่เขาสอนเขาครั้งแรกว่าเขาต้องเคารพผลงานของเขาตลอดเวลา เมื่อเขาเคารพผลงานของเขาเท่านั้นที่ผู้นำทางวิญญาณจะมีจิตวิญญาณได้ ในที่สุดเหอไฉโถก็เลื่อนเวลาออกไป1 ชั่วโมง หลังจากที่ที่ปรึกษาวิญญาณมากกว่า1โหลเสร็จสิ้นการผลิตแล้ว เขาก็ค่อยๆผลิตขวดนมในมือของเขาจนเสร็จสิ้นสำหรับหัวอีกขั้นตอนสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะประกอบด้วยมือเดียวอย่างคล่องแคล่วเหมือนกับการใช้สองมือ แต่การเคลื่อนไหวของเขาไม่เร่งรีบและช้า โดยใช้ประโยชน์จากความช่วยเหลือจากแท่นผลิตอุปกรณ์นำทางวิญญาณอย่างเต็มที่ ในเวลาไม่นานนักขวดนมสีฟ้าอ่อนก็เสร็จสมบูรณ์ ฮัวอี่เฮ่าเงยหน้าขึ้นถอนหายใจด้วยความโล่งงอกด้วยสีหน้าพึงพอใจ ในบรรดาเครื่องมือวิญญาณระดับ3ที่เขาสร้างขึ้นนี่เป็นเครื่องมือที่น่าพอใจที่สุดอย่างแน่นอน และก็ทำโดยใช้มีดแกะสลักธรรมดา การแกะสลักอย่างพิถีพิถันแบบนั้นยังใช้การเปลี่ยนแปลงโลหะที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ในเงินเทียนหลิงอันมั่นคงเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเอง แม้ว่าเขาจะสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับที่3ขึ้นมาเท่านั้นแต่ฮัวอี่เฮ่าก็รู้สึกใหม่เอี่ยม เสร็จแล้วเหรอ เหอชัยโถถามฮัวอี่เฮ่าด้วยรอยยิ้ม ใช่ ฮัวอี่เฮ่ายื่นขวดในมือให้เขามีผู้ตัดสินยืนอยู่ด้านหลังแต่ละเวทีการแข่งขัน และเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อเห็นการกระทำของเขา อย่างไรก็ตามเนื่องจากเฉินอันกล่าวสวัสดีแล้ว ผู้ตัดสินจึงทำได้แค่แสร้งทำเป็นไม่เห็นอะไรเลย เหอชัยโถวางขวดนมที่ฮัวอี่เฮ่ามอบให้และขวดนมที่เขาทำไว้เคียงข้างกัน ทั้งสองใช้วัสดุเดียวกันแต่ขวดที่ฮัวอี่เฮ่าทำนั้นยาวกว่าของเขาเล็กน้อย เมื่อได้รับมันใบหน้าของเหอชัยโถก็แสดงความประหลาดใจทันที เหอชัยโถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ7อยู่แล้วและได้เข้าสู่ตำแหน่งระดับสูงแล้ว แม้แต่ในโรงเรียนสื่อหลายเคอระดับของเขาก็อยู่ที่ด้านบนสุด คุณรู้ไหมว่าจนถึงตอนนี้ฟานหยูยังไม่เข้าสู่ระดับที่9กล่าวอีกในหนึ่งปรมาจารย์วิญญาณระดับ8คือการดำรงอยู่ระดับสูงสุดในโรงเรียนสื่อหลายเคอ แน่นอนว่าเซียนซือเหวินไม่รวมอยู่ในเรื่องนี้ เซียนซือเหวินยังเป็นที่รู้จักในนามผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตวิญญาณระดับ8แต่ระดับที่8ของเขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากฟานหยูหัวหน้านักวิจัยของหอหมิงเต๋อ ในแง่ของความรู้ทางทฤษฎีและความสามารถในด้านต่างๆเขาได้มาถึงระดับที่9แล้ว แต่เขาเพิ่งทนทุกข์ทรมานจากการฝึกฝนที่ไม่เพียงพอ ยิ่งระดับของปรมาจารย์วิญญาณสูงเท่าใด ความต้องการพลังวิญญาณก็จะยิ่งสูงขึ้นเมื่อสร้างเครื่องมือนำทางวิญญาณ ที่ระดับปัจจุบันของฮัวอี่เฮ่าโดยอาศัยความได้เปรียบ ของพลังวิญญาณโดยรวมของจิตวิญญาณการต่อสู้คู่ของเขา เขาสามารถก้าวข้ามระดับเพื่อสร้างไกวิญญาณระดับที่6และกลายเป็นที่ปรึกษาวิญญาณระดับที่6แต่แม้ในสถานการณ์พิเศษของเขาเมื่อเขาไปถึงวิศวกรวิญญาณระดับ8เขาจะไม่มีทางสร้างไกวิญญาณระดับ9ได้ หากไม่มีความแข็งแกร่งอันทรงพลังของระดับราชินนามพรหมยุทธ์มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะสร้างคู่มือวิญญาณระดับ9ให้เสร็จสิ้น การกระทำที่หุนหันพลันแล่นมีแต่จะนำมาซึ่งอันตรายถึงชีวิต เซียนซือเหวินเตือนฮัวอี่เฮ่ามากกว่าหนึ่งครั้งว่าเขาจะต้องไม่หยิ่งผยองเกี่ยวกับพรสวรรค์ของเขา เขาไม่รู้ว่ามีปรมาจารย์วิญญาณกี่คนที่ถูกทำลายในการทดลองของเขา ฮัวอีเฮายังได้รับคำเตือนที่ลึกซึ้งจากเรื่องนี้ ในเวลานี้เมื่อเหอไฉโถซื้อขวดของฮัวอีเฮาความรู้สึกแรกของเขาคือความสมดุล ความรู้สึกสมดุลที่อธิบายไม่ได้ ราวกับว่านี่ไม่ใช่เครื่องนำทางวิญญาณเลย แต่เป็นชิ้นส่วนโลหะที่มีพื้นผิวและความหนาแน่นเท่ากันทุกประการ ทุกตำแหน่งของขวดทำให้เขารู้สึกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรืออย่างอื่นก็ตาม ความรู้สึกนี้แปลกจริงๆเมื่อเทียบกับขวดนมของฮัวอีเฮา ขวดของเหอไฉโถมีลักษณะเกือบจะเหมือนกัน แต่ความสมดุลโดยรวมนั้นแย่กว่ามาก น้องชายขวดนมระดับ3ของคุณดีกว่าระดับ4เหอไฉโถอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฮัวอีเฮาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าตอนนี้ฉันรู้สึกดีมาก ดูเหมือนว่าความตึงเครียดเล็กน้อยที่เกิดจากสภาพการแข่งขันแบบนี้ทำให้ฉันมีสมาธิได้ง่ายขึ้น มีบุคคลภายนอกอยู่ข้างๆเขาและแน่นอนว่าเขาทำไม่ได้ บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาพยายามรวมพลังทางจิตวิญญาณ ของความเข้มข้นที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เข้ากับการผลิตโดยรวม เหอชัยโทโบกมือเรียกกรรมการที่อยู่ข้างหลังเขาและมอบผลงานของเขาและฮัวอีเฮา กรรมการทั้งสองถือขวดนมตามลำดับและพูดว่าโปรดรอสักครู่เราต้องขอให้หัวหน้าผู้ตัดสินดูแลการทดสอบ หลังจากการทดสอบเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้นที่เราจะตัดสินผลลัพธ์ของคุณได้ ฮัวอีเฮาโบกมือแล้วปล่อยพวกเขาไป สองพี่น้องมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า ด้วยเหตุผลบางอย่างฮัวอีเฮารู้สึกว่าดวงตาของเหอไฉโถสดใสเป็นพิเศษในวันนี้ บางทีอาจเป็นเพราะการแข่งขันที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบจริงๆเขาสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นที่ออกมาจากพี่ชายคนที่สองของเขา ไม่นานเฉินอันก็มาในมือของเขาคือขวดสองขวดของทั้งสองในขณะนี้ ใบหน้าของเขาดูตกใจอย่างยิ่งเขามาหาฮัวอีห้าวและกระซิบว่านี่เป็นผลงานของคุณหรือเปล่า เขายื่นขวดนมที่ฮัวอีห้าวทำเองมาให้ ฮัวอีห้าวหยิบขวดแล้วพยักหน้า เฉินอันสูดหายใจเข้าลึกๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ สมบูรณ์แบบ ความชื่นชมของเขาในเวลานี้มาจากใจล้วนๆเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้เสแสร้งแสดงความเคารพเลย เพราะฮัวอีเฮาได้แสดงความกลัวในฐานะนักเขียนวิญญาณ ฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะผ่านการประเมินได้ใช่ไหม แน่นอนเฉินอันพูดโดยไม่ลังเลหลังจากได้เห็นผลงานชิ้นเอกของคุณในวันนี้ ฉันมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าคุณจะเป็นตัวแทนของพันธมิตรซีสุยของเราในการต่อสู้ แต่ฉันจะไม่มอบขวดนมของคุณนี่คือหอหมิงเต๋อมันเป็น ความลับของคริสตจักร ฮัวอีเฮากล่าวอย่างภาคภูมิใจหากมีการเพิ่มอุปกรณ์ทำลายตัวเองเข้าไป มันจะไม่สมบูรณ์แบบคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ ฉันจะมอบมันให้กับคุณหากมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นกับมันในอนาคตก็ไม่เป็นไร ส่งมาให้ฉันเหรอเฉินอันตกใจมากแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาถือแค่ขวดนมระดับ 3 แต่เขาก็แค่ลองและพบว่าแม้แต่ขวดนมระดับ 4 ธรรมดาก็ไม่สามารถพกพาพลังวิญญาณได้มากเท่ากัน โครงสร้างของขวด 3 ระดับใช้เพื่อให้บรรลุหน้าที่ของขวดระดับ 4 นี่เป็นเพียงปาฏิหาริย์สิ่งที่ทำให้เขาตกใจยิ่งกว่านั้นคือระบบปิดผนึกที่ติดอยู่กับขวด ถูกต้องสิ่งที่ฮัวอีเฮาทำคือขวดนมปิดผนึก ด้วยเหตุนี้เขาจึงสร้างวงเวทมนต์ที่ปิดผนึกไว้มากกว่าเหอชัยโถถึง2วง และตามระยะทางตำแหน่งพิเศษด้วยการรับรู้อันน่าทึ่งของเขา เขาเข้ากันได้อย่างลงตัวกับมันเพิ่มประสิทธิภาพการปิดผนึกขวด แม้ว่าราคาขวดดังกล่าวจะค่อนข้างสูงก็ตามแต่มันไม่ได้ทำให้เฉินอันเปลี่ยนใจ สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจคือทักษะเช่นนี้ ฮัวอีเฮาไม่ได้ทิ้งตราประทับหรืออุปกรณ์ทำลายตัวเองไว้บนขวดนี้ กล่าวอีกในหนึ่ง เขาสามารถเรียนรู้วิธีการทำขวดนี้ ของฮัวอีเฮาผ่านการถอดแยกชิ้นส่วนและการวิจัย สำหรับของขวัญชิ้นนี้ไม่สามารถวัดเป็นเงินได้ ฮัวอีเฮาพูดอย่างใจเย็นมอบใบรับรองคุณสมบัติให้พวกเราเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป เราจะกลับ เฉินอันสูดหายใจเข้าลึกๆและมองดูฮัวอีเฮาด้วยความเคารพมีอย่างอื่นอีกบ้าง ขอบคุณสำหรับความเมตตาไม่ต้องกังวลฉันจะพยายามอย่างเต็มที่กับทุกสิ่งที่คุณบอกฉัน ฮัวอีเฮาโบกมือแล้วพูดว่าภายใต้อำนาจของคุณแค่หาโลหะหายากมาให้ฉันหน่อย ฉันสามารถซื้อมันได้ด้วยเงิน คุณยังเข้าใจด้วยว่าปรมาจารย์วิญญาณของเราต้องการโลหะหายากมากแค่ไหน มีโลหะหายากไม่เพียงพอมันยากที่จะทำการทดลองและเราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้มากนัก ใช่ฉันจะช่วยคุณรวบรวมโลหะหายากต่างๆอย่างแน่นอนเฉินอันเห็นด้วยโดยไม่ลังเล ฮัวอีเฮายกมือขึ้นและกวาดส่วนที่เหลือของโลหะหายาก3ชนิด บนโต๊ะการผลิตลงในแหวนเก็บแซฟไฟร์แสงดาวของเขา จากนั้นได้รับใบรับรองคุณสมบัติเพื่อเข้าสู่รอบถัดไปจากเฉินอัน จากนั้นเหอชัยโถก็ผลักเขาลงจากเวที โดยธรรมชาติแล้วเหอชัยโถนั้นไม่สุภาพ และโลหะหายากที่เหลือทั้งหมดบนโต๊ะของเขาก็เข้าไปในคลังวิญญาณของเขา ก่อนออกจากห้องโถงสีทองฮัวอีเฮากระซิบบางอย่างกับเฉินอัน จากนั้นเขาก็กลับมารวมตัวกับหวังตงเอ๋อและนาน่าอีกครั้ง ออกจากโรงแรมชิงเช่และกลับไปที่โรงแรมหมิงเย่ น้องชายคุณเชื่อใจคนนั้นได้จริงๆเหรอเมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้โรงแรมหมิงเย่ เหอชัยโถจึงถามฮัวอีเฮาด้วยเสียงต่ำ ฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในช่วงเวลาสั้นๆในใจของเขา เขาได้ระบุฉันว่าเป็นบุคคลที่มีสถานะสูงในลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ และฉันได้ให้เขาแล้วผลประโยชน์เพียงพอแล้วอย่างน้อย หลังจากที่เขาได้แยกแยะผลประโยชน์เหล่านี้ออกไปแล้ว เฉินอันคนนี้เป็นคนฉลาดผู้คนต่างทำสิ่งที่ชาญฉลาดและอย่างน้อยที่สุด แม้ว่าเขาจะรายงานเราต่อพันธมิตรซีสุยหากมีอันตรายใดๆฉันจะรับรู้ล่วงหน้าเพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ ทันทีที่เขาพูดสิ่งนี้ร่างกายของเขาก็แข็งทื่อเล็กน้อยและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ดวงตาของหวังตงเอ๋อจับจ้องไปที่เขาอยู่เสมอ เมื่อเธอเห็นร่างกายของเขาแข็งทื่อเขาก็ถามอย่างรวดเร็ว อีเห้าคุณเป็นอะไรไป ฮัวอีเห้ายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันเพิ่งพูดถึงลางสังหรณ์ทำไมลางสังหรณ์ถึงมา จู่ๆฉันก็รู้สึกประหลาดใจในใจราวกับว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรา ทั้งสามเริ่มตื่นตัวทันทีช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ฮัวอีเฮาเองก็เปิดการแบ่งปันการตรวจจับทางจิตและสำรวจสถานการณ์โดยรอบ ไม่พบสิ่งใดทุกอย่างเป็นปกติและไม่ปกติอีกต่อไป อย่างไรก็ตามความรู้สึกไม่ดีอย่างหนักนั้นไม่เคยหายไป เมื่อพวกเขากลับมาที่ห้องของโรงแรมหมิงเย่ พวกเขาไม่พบอะไรเลยไม่ต้องพูดถึงการเผชิญหน้ากับศัตรูเลย หวังตงเอ๋ออดไม่ได้ที่จะพูดว่าอีเห้าคุณอ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า ฮัวอีเห้าส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่าความรู้สึกเพิ่งออกมาจากโรงแรมชิงเช่ และฉันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นแต่เนื่องจากพลังจิตของฉันมาถึงระดับนี้แล้ว ไม่เคยมีบันทึกของลางสังหรณ์ของฉันเลยได้ผลทุกคนเรามาเข้านอนแต่หัวค่ำและระวังกันให้ดีในตอนกลางคืนหากมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องแจ้งให้ทราบตามที่ตกลงกันไว้แต่แรก ใช่แล้ว เหอใช่โถและนาน่าต่างตอบตกลงและกลับไปที่ห้องของตนเพื่อพักผ่อน บางทีเรากับจะตรวจสอบคำพูดของหวังตงเอ๋อเขาเงียบทั้งคืนและไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความรู้สึกหดหู่ในใจของฮัวอีเห้าค่อยๆหายไป ล้างหน้าและรับประทานอาหารเช้าฮัวอีเห้าเองก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อย และถามอย่างสงสัยเมื่อคืนฉันอ่อนไหวเกินไปจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้ฉันไม่ได้รู้สึกหดหู่ใจเท่าไหร่แต่ฉันรู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่างไป หวังตงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าแค่ทำผิดบ้างเป็นครั้งคราว มันก็ไม่ดีอยู่ดี ฉันไม่รู้ว่าเราจะเจอคู่ต่อสู้คนไหนในรอบแบ่งกลุ่มเช้านี้เป็นพิธีจับฉลาก พี่หนานหนานและพี่สามจะไปด้วยกันฉันเดาว่าเธอคงจะไม่ยอมให้พี่สามลงมือในครั้งนี้ฮ่าฮ่า พิธีจับฉลากเมื่อได้ยินสี่คำนี้ฮัวอีห้าวก็สั่นเทาอย่างชาญฉลาด และพูดด้วยน้ำเสียงไร้เสียงลางสังหรณ์ของฉันจะไม่นำไปใช้กับการจัดกลุ่มของการแข่งขันแบบพบกันหมดนี้ใช่ไหม หวังตงเอ๋อตกตะลึงและเมื่อเขากำลังจะพูดก็มีเสียงเคาะประตูอย่างกระทันหัน หลังจากการแข่งขันรอบที่3ตอนนี้พวกเขาอาศัยอยู่บนชั้น4ของโรงแรม ห้องพักมีขนาดใหญ่กว่าตอนแรกมาก และสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตต่างๆก็ดีขึ้นมาก ใครล่ะหวังตงเอ๋อเดินไปเปิดประตูเห็นเจียงหนานหนานสวีซานสือ เมื่อเห็นทั้งสองคนแล้วหวังตงเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองจริงหรือที่อีเฮ่าสงสัย ตงเอ๋อจู่ๆเจียงหนานหนานก็สำลัก และตะโกนกอดหวังตงเอ๋อฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สวีซานสือยืนเคียงข้างใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังไม่เป็นไรไม่เป็นไรหากมันเป็นเรื่องใหญ่ก็แค่สู้ ฮัวอีเฮ่าผลักรถเข็นของเขาไปข้างหน้าและถามว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง พี่ชายคนที่3และพี่สาวคนที่4การรวมกลุ่มของเราในการแข่งขันแบบพบกันหมดเป็นอย่างไรบ้าง สวีซานสือพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวสถานการณ์ไม่ดี จู่ๆหัวใจของฮัวอีเฮ่าก็เต้นแรงแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ สวีซานสือพึมพำเราได้พบกับสถาบันสุริยันจันทราอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่พูดไม่ออกมากที่สุดก็คือทีมสื่อไหลเคอร์ก็อยู่กลุ่มเดียวกับเรา นี่เป็นเพียงการจัดการโดยเจตนาของคณะกรรมการจัดงานใช่ไหม เรายังเจอกับทีมสุริยันจันทราในรอบแรกอยู่เลยแสดงว่าเราต้องเจอกับพวกเขาสองนัดรวด คราวนี้เราจะทำอย่างไรดี อะไรนะฮัวอีเฮ่าอุทาน หากจะถามเขาว่าเขาเต็มใจเจอทีมไหนน้อยที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ดังนั้นในหัวใจของฮัวอีเฮ่าไม่ใช่ทีมสุริยันจันทราอย่างแน่นอน และไม่ใช่ทีมลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลึกลับและทรงพลังแต่ทีมสื่อไหลเคอร์